สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตัวค้ำโล 19 มิลนะฮะ อันนี้เป็นตัวค้ำโล 19 มิลที่สามารถปรับมุมได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นมุมด้านตรงกลาง มุมด้านหน้า หรือมุมด้านข้างนะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะฮะ แถมรูปทรงที่ดูมีความเท่ในตัวนะฮะ สามารถเอาไปประยุกต์ในการแต่งแบบอื่นๆได้นะครับนะฮะสำหรับอันนี้จะใช้กับโล 19 มิลนะฮะ โลตัวอื่นก็จะต้อง setting อีกแบบอื่นนะฮะ โอเค ทำอย่างไรไปดูกันดีกว่า ในส่วนของขั้นตอนแรกนะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือเป็นไม้ไอติมนะฮะ จะเป็นไฮเกรดหรือ FRP ก็ได้นะครับ ส่วนที่เราจะต้องใช้ก็คือส่วนด้านปลายทั้งสองด้านนะฮะ ก็คือตัดส่วนนี้ออกไปนะครับ แล้วก็ตัดส่วนนี้ออกไปนะฮะ ที่เหลือจะไม่ได้ใช้นะฮะหลังจากเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ 1 ไม้ไอติมนะฮะ จะมีหัวอย่างนี้นะครับ 2 ชิ้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นตัวด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ จากนั้นเราทำการเจียนะฮะ เจียด้านที่เป็นเหลี่ยมนะครับ เก็บขอบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็เอามุมเลือกมา 1 ชิ้นนะครับ เจาะรูทำ taper นะฮะทำ taper เพื่ออะไร ทำ taper เพื่อเวลาเราร้อยน็อตทำเสาเนี่ย มันตัวหัวน็อตจะได้ไม่ชนกับตัวโลนะฮะ ตัวโลนะครับ ก็คือหลบหัวน็อตไปเลยนั่นเอง วิธีหลังจากเราคว้าเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการประกบนะครับ ประกบเอาด้านที่คว้าเนี่ยไว้ด้านล่างนะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วยหัวน็อต taper นั่นเองขนาดที่ใช้ก็จะเป็นประมาณ 20 มิลนะครับ นี่นะฮะ ประมาณ 20 มิล วิธีประกอบก็คือให้เราทำการคล้องนะฮะ คล้องนะครับ ขึ้นมานะฮะ หลบหัวน็อตให้พอดีนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเป็นตรงนี้คือเป็นเสานั่นเอง จากนั้นเราก็ทำการล็อกมันด้วย ล็อกนัทอย่างที่ผมบอกไปว่าผมชอบล็อกแบบ 2 step นั่นก็คือใส่ล็อกนัทไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ ขันเรียบร้อยแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็ปิดตัวน็อตด้วยบูทนะครับ บูท ใส่บูทลงไปเลย แล้วก็บอลแคปนะครับ ล็อกเข้ากันให้เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเสาค้ำนะฮะ ทีนี้เรามาจัดการเรื่อง roller กัน ในส่วน roller นั้นผมเป็นโล 19 มิลนะครับ ทีนี้ใส่ยังไงก็เอาตัวน็อต 15 มิลเนี่ย 15 มิล หรือว่าให้มันยาวกว่าตัว ให้มันแบบว่าพอทะลุทั้งเสียบทั้งโลทั้งเสาทั้งตัวค้ำเนี่ยมันจะเลยออกมาพอดีนะครับ เพื่อขันน็อตนะฮะ เราก็ลอยเข้าไปที่จุด รู10รูใส่โล 19 มิลนะครับ แล้วก็ทำการใส่แหวนรอง ใส่โล ใส่แหวนรอง แล้วก็ใส่ตัวค้ำยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยแหวนรองนะฮะ แล้วก็ตามด้วยล็อกนัทนะครับ ในส่วนของตรงนี้เรามาปรับตัวเสาค้ำทีหลังก็ได้นะฮะ ให้เราใส่ล็อกนัทขันให้เรียบร้อยก่อนนะครับนี่นะฮะ พอขันแน่นแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้ตรงเนี้ยถ้าเราโยกมากๆเนี่ย บางทีน็อตมันคลายนะฮะ ก็ให้เราแบบ set up จุดให้เรียบร้อยนะครับ เช่นเราจะไว้มุมตรงนี้นะฮะ ก็เซตให้เรียบร้อยแล้วทำการใส่ล็อกทำการยึดอีกรอบหนึ่งนะครับ ด้วยล็อกนัทนะฮะ ยึดให้แน่นๆนะฮะ โอเค ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นไงฮะ เท่ใช่ไหม ค้ำได้ประมาณไหน ก็ ใส่ดูนะฮะ เห็นไหม มันค้ำได้นะฮะ ก็มีช่องว่างให้พอดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ หรือถ้าจะปรับให้มันแบบว่าตัวค้ำมันใกล้นิดนึงก็ได้นะครับ ใกล้กับเสานะฮะ ก็แค่เลื่อนมานะครับ เห็นไหมฮะ มันใกล้มากขึ้นนะฮะ แต่ไม่ถึงกับติดนะครับ อันนี้จะไม่ติด โอเค ก็ไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งในการแต่งรถนั่นเองของเพื่อนๆได้เลยนะครับ หรือจะเอาไป adapt เสริมเติมแต่งยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย อันนี้จะเป็นไกด์ไลน์ดูนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตาม หรือเพื่อเป็นกำลังใจให้หรือ จะสมัครสมาชิกที่ปุ่มสมัครสมาชิกใต้คลิปนะฮะ เพื่อสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรนะได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ